จะเป็นเอาเอาพระเทพก่อนเนาะอันนี้อันนี้หรือจะเอาสมเด็จย่าก่อนดีเอาสมเด็จย่าแล้วกัน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระชนมายุครบเจ็ดสิบห้าพรรษา เหรียญนี้เขาจะมีมีพิเศษตรงไหนรู้ไหมมีพิเศษตรง ยี่สิบเอ็ดตุลาสองห้าหนึ่งแปดแล้วเหรียญนี้จะมีพศหนึ่งเก้าด้วยนะคะหนึ่งเก้านี่เขาจะทำทำเพื่ออะไรป้านาถไม่เข้าใจนะคะในเมื่อหนึ่งแปดทำเยอะแยะแล้วเรามีหนึ่งเก้า หนึ่งเก้ามีน้อยมากแล้วราคาแพงด้วยค่ะ ลองดูนะคะลองลองทุกคนลองดูถ้าใครมีเหรียญนี้แล้วเจอพศสองห้าหนึ่งเก้านะคะราคาจะสูงสูงกว่าปกติเยอะมากค่ะคือเหรียญปกติทั่วไปจะเป็นสองห้าหนึ่งแปดถ้าไปเจอสองห้าหนึ่งเก้ามีจริงนะคะเพราะในคู่มือเขามีในหนังสือในตำราคู่มือมี ค่ะเหรียญเงินที่ระลึก ชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ สมเด็จย่าเจ็ดสิบห้าพรรษานะคะยี่สิบเอ็ดตุลาสองห้าหนึ่งเก้าจะมีราคาสูงมากค่ะถ้าเป็นปกติก็สองห้าหนึ่งแปดก็ราคา รับซื้อในราคาปกติทั่วไปนะคะแล้วมาต่อมาดูเหรียญนี้ เจ้าฟ้าสิรินธรคือสมเด็จพระเทพนั่นเองนะคะก่อนที่จะเป็นสมเด็จพระเทพนะคะก็เป็นเนี่ยค่ะ พระพระนามเจ้าฟ้าสิรินธรประเทศไทยเหรียญนี้เจ้าฟ้าสิรินธร ทรงสำเร็จการศึกษานะคะเราจะเรียกกันสำเร็จการศึกษาบัณฑิตพระองค์แรกในมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยความหมายก็ตรงตัวอยู่แล้วเนาะเป็น บัณฑิตพระองค์แรกในมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยค่ะพศสองห้า สองห้าสองศูนย์ชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พระเทพเป็น เจ้าฟ้าพระองค์แรกที่จบจากมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยค่ะ สมเด็จพระเทพแล้วก็ ดูดูพระเทพต่อ เหรียญนี้จะเรียกเหรียญสถาปนาสมเด็จพระเทพค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นะคะชนิดราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ห้าธันวาสองห้าสองศูนย์ ทำไมถึงเป็นห้าธันวาเพราะว่าวันที่ห้าวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่เก้าค่ะได้ทรงโปรดสถาปนาสมเด็จพระเทพ สถาปนาเจ้าฟ้าสิรินธรนะคะเป็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สถาปนาพระเทพนะคะ แล้วก็มา อันนี้ต่อ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะคะเมื่อกี้เป็นเจ้าฟ้าสิรินธรเนาะอันนี้เป็นเนี่ยค่ะเหรียญล่างนี่คือเจ้าฟ้าสิรินธรเหรียญนี้คือเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ห่างกันสามปีพศสองห้าพศสองห้า สองสอง ค่ะพศสองห้าสองสอง อันนี้พศสองห้าสองศูนย์ราคาร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มาโดดมาสามร้อยเลย เหรียญสามร้อยบาทเจ้าฟ้า จุฬาภรณ์ทรงสำเร็จการศึกษา
มันเป็นยังไง
เกียรตินิยม ค่ะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เฉลิมพระเกียรติทรง สำเร็จการศึกษา
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะชิ้นนี้ราคาสามร้อยบาท ตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ค่ะอันนี้เจ้าฟ้าสิรินธรจบการศึกษาแล้วก็อันนี้เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ทรงสำเร็จการศึกษาค่ะ